PK XD Story ตอนวันอีสเตอร์เนี่ย ฉันชอบจริงๆ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม PK XD นั่นเอง อ้าว มีเว้นเข้ามาก่อนเหรอ <laughs> ตอนแรกอะอัดคลิปแล้วแล้วมันก็ยังไม่โชว์มาไง อ่ะนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็จะมาอยู่ใน PK XD Story ในตอนที่ สิบ นะครับ ในวันนี้นะครับ ก็เราก็จะไปดูกันว่าวันอีสเตอร์เนี่ย เราชอบตรงไหนบ้างนะครับ อุ้ย กดผิด message อ่า อุ้ย มีเสียงที่เด้งมา แล้วก็มี weekly มาใหม่ เราใช้ทางลัดเลยแล้วกัน สิ่งที่ผมชอบในเนี้ยก็คือ อ่า Easter Furniture นะครับ Easter Furniture เนี่ย เพราะว่าผมอ่ะ อ่า ชอบ ชอบแบบไอสไตล์ที่เป็นแบบเก้าอี้แล้วก็พวกหน้าต่างอย่างเงี้ย น้ำตกเราน่าจะมีแล้วหมื่นไอ้เนี่ยไม่แน่ใจน่าจะมีหรือเปล่า เราลองซื้อไปก่อนดีกว่า อันนี้ไม่น่า ไม่น่า อ้าว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ้าว เขาบอกการซื้อผิดพลาด แสดงว่า แสดงว่าสินค้านี้ไม่น่ามีนะ เอ่อ สิ่งที่ผมชอบอันต่อไปก็คือ อ่า อีเวนต์ตรงที่ ตรง อ่า ตรงเนี้ยครับ เดี๋ยวพาไปตรงนี้ก่อน อ่า ตรงไหนนะ ตรงสีม่วงๆที่อยู่ใกล้ ใกล้ อ่า แยกตรงวงเวียนเสาตรงเนี้ยครับ นี่นี่นี่เนี่ยครับ แล้วก็ผมชอบอันนี้ด้วย นี่ไง โอ้ ได้เฉยเลย ฟึบ อ้าว ไม่เข้าเหรอ เฮ้ย แปลกๆจัง เราไม่ได้เข้ามานานแล้วเนี่ย แล้วก็มันก็ อุ้ย โดดสูงเหลือเกิน อุ้ย เราโดดสูงมากเลย งั้นเอาอย่างนี้เราไปบ้านเรากันดีกว่า เย้ฮูตอนเนี้ยผมติดตั้ง อ่า Spider House มานะครับ เนี่ย Spider House แล้วก็เอาต้นอาเขตมานะ ตัวหุ่นยนต์นะครับ ไปนะครับ ไปดูกันว่าผมเอา Easter egg อะไรมานะครับ วันนี้ โอ้โห รองเท้าเราก็ยังเอาเข้ามาอยู่เนาะ <laughs> รองเท้าเราก็ยังเอาเข้ามาอยู่นะ แล้วก็เอาป้าย อ่า PK XD ก็ยังอยู่นะ เป็นอีเวนต์ครับ แล้วก็เป็นรางวัลด้วย ถ้าเราทำ quest ไหนอย่างเงี้ย เราก็จะได้รางวัลนั้นแหละครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงเมนูแต่งบ้านก่อน แป๊บนึงนะ โอ้โห อย่างเยอะ แสดงว่าเราอะยังเก็บไว้อยู่นี่ไง เฮ้ย นี่แปลกๆน่าเลยสามได้ไง อ๋อ แสดงว่าเราซื้อเซตในนั่นมา แล้วก็ หุย เขามีจำหน่ายเป็นเหรียญแล้วด้วย สุดยอดจริง โคตรสุดยอดนะครับ แต่ Zero Gravity ก็ยังเท่าเดิมนะ ผมเล่นยังไกลมากเลย แล้วก็แฟชั่นสตาร์ อุ้ย แฟชั่น แฟชั่นมี อ่า อันนี้เฉยเลย นี่ไง นี่ไง <laughs> เหมือนกับ น่าจะเป็นแฟชั่น แฟชั่นหรือเปล่า หรือว่าแฟชั่นโชว์เหมือน ใน Play Together ที่ผมเล่นที่เปล่า ที่ผมไม่ได้อัดคลิปอะ <laughs> อ่า ที่ ที่ผมอะชอบที่สุดในเมนูเนี้ยก็คือ Zero Gravity กับ Christmas นะครับ นี่นะครับ Christmas ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ Christmas เนี่ยก็จะเริ่มมีประมาณ อ่า ต้นเดือนธันวานะครับ อ่า แล้วตรง แล้วตรงนี้เนี่ย Easter Egg ก็จะมาในปลายเดือนมีนานะครับ กำลังจะ หรือว่าต้นเดือนเมษานั่นเองครับ โอเค เราออกข้างนอกกัน เอ้ย ไปดูห้องเรียนกันก่อนดีกว่า ห้องเรียนผมก็ยังประดับเป็นต้นคริสต์มาสอยู่ และนี่ก็เป็นห้องพักครูนะ ห้องพักครู โอเค เราขอกระโดดไปไกลกันดีกว่า อ้าว โดดไม่ถึง โห เราไปดูห้องนอนกันบ้างนะครับ ห้องนอน ผมว่าเราไปดูบ้านของผมแบบอื่นกันบ้างนะครับ โอเค ขอถอน อ่า ถอนไอ้รองเท้าเด้งดึงของ Easter Egg ก่อนนะครับ โอเค เปลี่ยนบ้าน อ้าว อ้าว error เหรอ อันนี้ป่ะ เนี่ย น่าใช่ อ๋อ อันนี้เป็นบ้าน มันเกิดอะไรขึ้นถึงตั้งถึงอันนี้ไม่ได้ เฮ้ย แปลกๆจริง เดี๋ยวเราไปพลาซ่ากันบ้างนะครับ พลาซ่า แล้วก็ชิงช้าสวรรค์เนี่ย เปลี่ยนเป็นสีม่วงนะครับ ฮ่า เราจะไปซื้อเครื่องดน เอ้ย หรือว่าซื้อเซตดีเนี่ย มีเซตอยู่ โอ้โห แบบนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะดีนะครับ C offer เฮ้ย หรือว่าจะซื้อไอยานอวกาศดี เพราะว่าอวกาศเนี่ยมันมีสีส้มกับสีชมพูอะ ตอนนี้ผมมีทั้งหมด สองร้อยเจ็ด อัญมณีอะ ทุกคนคิดว่าจะซื้อไหมอะ ถ้าซื้อก็คอมเมนต์บอกมาได้นะ เออ แต่ผมก็อยากแบบว่าจะเก็บ อัญมณีเนี่ยซื้อ อันนั้นต่อครับ ซื้อบ้านแล้วก็ซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์ชุดแบบเนี้ยครับ เนี่ยอัปเดต Armor Purple Game Armor อย่างเงี้ยครับ โอ้อันนี้มีสิ่งของที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือแบบ การแลกเปลี่ยนอัญมณีกับตังเนี่ย หลายคนเนี่ยเข้าใจว่าอ่า สิ่งเนี้ยคือแบบเป็นสิ่งที่โคตรขี้โกงมากในการเก็บนะ แต่ผมคิดว่า มันเป็นการแบบการไถ่ถอนเหมือนแบบ เราไปเล่นเกมอีกเกมหนึ่งแล้วก็ไปเห็นเขาอะ ไถ่ถอน เป็น Robux ในเกม Roblox อย่างเงี้ยครับ ตามที่ทุกคนอะเล่นเกมแล้วมันมีโฆษณาใช่ไหม ทุกคนก็น่าจะคิดว่าอย่างนั้นแหละครับ อ่า ในเกมนี้ก็มีนะครับ เกม Play Together ก็มีนะครับ แล้วถ้าแล้วก็ตั้งแต่วัน ตั้งแต่วัน ตั้งแต่วันเสาร์หน้านะครับ ไม่ใช่เสาร์นี้นะครับ เสาร์หน้านะครับ ก็จะเริ่ม จะเริ่มลงรายการใหม่นะครับ Play Together และ Roblox ก็อาทิตย์หน้าเหมือนกัน โอ้โห มีคนแต่งตัวเหมือนเราด้วย มีคนแต่งตัวเหมือนเราด้วย ก๊อปเราหรือเปล่าเนี่ย เอาละครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ สิบ นะครับ วันอีสเตอร์ egg เนี่ย ฉันชอบจริงๆนะครับ ถ้าใครก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs> อีสเตอร์ egg เนี่ยเป็นวันที่มีกระต่ายน้อยเนี่ย